จริงๆ แล้วทองคำเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยมาค่อนข้างยาวนานมาก ในฐานะเครื่องวัดความมั่งคั่งส่วนบุคคลและดัชนีวัดเศรษฐกิจโดยรวม ถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ย 40 ปีที่แล้วเนี่ยทองบาทละ 800 ปัจจุบันเนี่ยทองคำขึ้นไปถึงบาทละ 30,000 บาท ในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ 40 ปีที่แล้วขึ้นมามากกว่า 3,000%นะครับ มูลค่าของมันเนี่ยขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลา ผมคิดว่าทองคำเนี่ยถือเป็นเกราะกำบังอย่างหนึ่งในกรณีที่เศรษฐกิจโลกตกต่ำทองคำเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่มูลค่าของมันเนี่ยจะขึ้นสวนทางกับเหตุการณ์เหล่านี้ทั้งนั้น และที่สำคัญทองคำจะยังจัดไปอยู่ในการลงทุนที่มีสภาพคล่องที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโลกผันผวน ปัญหาความขัดแย้ง รวมไปถึงเรื่องของโควิดในปัจจุบัน ต้องบอกเลยว่าปัจจัยสำคัญในปีนี้ทำให้ผู้คนเนี่ยหันมาสนใจในการออมทองคำมากขึ้น ถ้าพูดถึงเรื่องของการซื้อทองคำนะครับ ทุกคนก็คงจะนึกถึงแหล่งขึ้นชื่อเรื่องทองคำอย่างเยาวราช แต่ก็ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะไปเยาวราชกันได้อย่างสะดวกสบาย ราคาทองเนี่ยก็ขึ้นลงกันแบบรายชั่วโมงกันเลยทีเดียว ตอนเช้าอาจจะราคาหนึ่งซึ่งตอนบ่ายเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปอีกราคาหนึ่งแล้วก็ได้ทำให้เราเนี่ยอาจจะหลุดราคาที่ดีที่สุดในแต่ละวันนั้นไป แต่ถ้าใช้แอปพลิเคชัน SBKGold ของเราเนี่ยครับจะช่วยขจัดปัญหาเหล่านั้นไปได้เลย เรียกได้ว่ายกเยาวราชมาไว้บนมือถือกันเลยครับ เพราะทองคำของเราเนี่ยมีให้เลือกหลายแบรนด์ชั้นนำหลายชนิดของทอง และคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกซื้อในราคาที่คุณลูกค้าต้องการได้เลย มากไปกว่านั้นนะครับการซื้อขายทองคำแท่งเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยแอปพลิเคชันของเราเนี่ยให้คุณลูกค้าซื้อขายขั้นต่ำอยู่ที่ 5% ของราคาทอง ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยก็จะสามารถเลือกเก็บทองไว้กับเราได้ ในกรณีที่คุณลูกค้าเนี่ยต้องการจะซื้อขายทำกำไร หรือว่าต้องการเอาเงินสดออกไปใช้ในยามฉุกเฉิน หรือแม้กระทั่งถอนทองเนี่ยก็สามารถทำผ่านแอปพลิเคชันของเราได้ทันทีเลยครับที่เราให้บริการแบบนี้นะครับเพราะว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องของการบริหารสภาพคล่องทางการเงินของคุณลูกค้าครับ การออมทองเนี่ยก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีความปลอดภัย หรือที่เราเรียกกันว่า Safe Haven ของคนเรามาโดยตลอดครับ หรือเหมาะกับคนที่สนใจในด้านของการลงทุนทองคำในรูปแบบของการเก็งกำไรระยะสั้น แต่อาจไม่ได้มีเงินก้อนใหญ่ที่พร้อมจะซื้อทองคำได้ในครั้งเดียว ถ้าคุณต้องการสร้างกำไรจากทองคำนี่ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่อยากให้คุณลองครับ ใครที่อยากจะทำการซื้อขายหรือออมทองกับเรานะครับ ง่ายๆเลยเพียงแค่คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรา กดปุ่มสมัครสมาชิกกรอกข้อมูล หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยติดต่อกลับไป เพียงแค่นี้เองคุณก็สามารถทำการซื้อขายทองคำกับ SBKGold ได้แล้วครับ มั่นใจได้เลยครับว่า SBK Gold ของเราเนี่ยปลอดภัยจริงๆ สินค้าของเราเนี่ยถูกเก็บไว้กับบริษัททองชั้นนำที่เปิดบริการกันมามากกว่า 40 ปี ส่วนบริษัท partner ของเราเนี่ยที่เป็นผู้พัฒนาแอปพลิเคชันตัวเนี้ยมีประสบการณ์ด้านทองคำโดยตรงมากว่า 10 ปีเช่นกัน มีบริษัทจดทะเบียนจัดตั้งที่เชื่อถือได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันเลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการเข้ามาพูดคุยสอบถามกับเราที่ออฟฟิศเนี่ยเรียนเชิญได้เลยนะครับ